ครับผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Anti Aging by หมอมานะครับ แน่นอนครับ ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กว่าช่วงของ Anti Aging ที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนตะกี้ไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องฮอร์โมน ก็เป็นส่วนหนึ่งหรือพันธุกรรมส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาในเรื่องราวของเส้นผมนะครับ เส้นผมเป็นเส้นผมที่ยิ่งใหญ่ เพราะใครหลายๆคนในปัญหาเรื่องเส้นผมเนี่ยทำให้นอยเหมือนกันนะพี่หมอมาศ
เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ
ถ้ามัน อ้าว
<laughs> แม้กว่าจะแบบอะไรนะ
พูดไม่ออก พูดไม่ออกเลย
ผมตัวเองก็ดกนะก็บ่นว่าตัวเองผมบางผมบางผมบาง
ก็อยากให้มันหนากว่านี้
แล้วก็โอ้โหกว่าจะแบบเรียกได้ว่า คืออะไรก็ตามนี่นะ ห้ามยุ่งกับผมเด็ดขาด
ห้ามยุ่งกับผม
เออห้ามยุ่งกับผมเลย
ไปยุ่งกับคนอื่นไป
จะทำหน้าเนี่ยนะทำยังไงก็ได้เด็กทำยังไงก็ได้แต่หัวผมห้ามกระดิกโอ้ยแล้วเด็กก็ยากอ่ะ
เวอร์
เออ
เวอร์
วันหลังเธอก็นั่งทำสิแล้วให้เด็กเอาเครื่องอะจิ้มจิ้มจิ้มเธอห้ามนอน
เวอ
นอนก็ไม่ได้นอนแล้วผมก็ชี้ตั้งโอ้ปวดหัวมากนะครับคุณผู้ชมครับคนนี้นะครับนะเรื่องเส้นผมเนี่ย
ร์ <laughs> เอางี้ดีกว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมนะ คือเส้นผมหลุดร่วงง่าย หรือว่า
เออ
เส้นผมไม่ค่อยขึ้น หรือว่าเส้นผมน้อยผมบาง
เออ
แล้วก็ช่วงนี้น่าสนใจมากครับ เรื่องราวของนวัตกรรมเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆแต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการวิจัยด้วยนะครับ แต่ว่าเขา success มาแล้วที่เมืองนอก
อืม
นะแต่เมืองไทยก็ต้องมี paper ด้วย
เออ
นะครับแต่น่าสนใจมากอยากให้พี่หมอเล่าให้ฟัง
ก็คือว่าปัญหาของคนที่เส้นผมเหลือน้อยเนี่ยนะครับดูเหมือนจะแบบว่ามันเรียกว่า ดูเหมือนไม่เยอะนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหนึ่งเมื่อกี้เราพูดแล้วเมื่ออายุเรามากขึ้นฮอร์โมนเปลี่ยนไปเส้นผมเนี่ยมีอิทธิพลของฮอร์โมนหลายต่อหลายตัวเลยล่ะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วฮอร์โมนที่พอมันร่วงลงเนี่ยทำให้ผมร่วงลงนะไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในผู้ชายเนี่ยนะครับฮอร์โมนเพศชายเนี่ยจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับมีลักษณะของขนที่หยาบแล้วก็ขึ้นตามส่วนต่างๆของตำตัวแตกต่างจากผู้หญิงนะครับยกตัวอย่างเช่นขนหน้าอกขนหน้าแข้งอย่างนี้นะครับนะหนวดเข่าจอนนะครับพวกนี้เนี่ยในผู้ชายจะมีในผู้หญิงเนี่ยจะไม่ขึ้นนะอันนี้เกิดจากอิทธิพลของฮอร์โมนเพศชายนะแต่ว่าเจ้าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันมีความแปลกคือมันทำให้ขนขึ้นตามตัวนะแต่บริเวณหนังศีรษะจะร่วงลงแล้วหัวล้านแบบผู้ชายเนี่ยมันจะเถอะเข้าสารวันเถอะเข้าในเถอะเข้าในเถอะเข้าในอะไรประมาณอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ อืม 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 อืม
ผู้ชายหลายคนก็เกิดความไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
ไม่เซลล์
คือบางคนตอนมีผมมันจะดูหล่อไงพอผมมันไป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 เถอะเถอะเข้าไปมันทำให้ดูมีอายุนะ
อืม
คือมันอาจจะดูเหมือนผู้ชายใจดีก็ตามเนี่ยมันก็แบบ
ดูโต อืม
มันเสียความมั่นใจนะผู้หญิงก็เหมือนกันผู้หญิงเนี่ยนะบางทีเนี่ยพอผมมันร่วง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 ลงอะไรเกิดขึ้นรู้ไหม
อืม ครับ โอ้โหมันก็ไปสิมันก็แบบว่าดูจองหวนดูโตขึ้น
เออใช่มันก็จะต้องแบบว่าก็ต้องหาวิธีบางทีเนี่ยไปในงานจะก้าวผมตีโป่งตีโป่งแต่ผมมันบาง
ครับ เออ
เห็นหนังศีรษะมันแผลบเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอ้เสียบุคลิกมากดังนั้นแล้วปัญหาของเส้นผมที่มันบางลงนี่นะครับก็เป็นปัญหาหนักอันหนึ่งนะมีวิธีแก้เยอะแยะมากมายเลยแต่วิธีเหล่านั้นเนี่ยบางทีไปแก้ที่ปลายเหตุยกตัวอย่างเช่นการไปต่อผมบ้างการไปทอบ้างการใช้ผมที่โอ้เยอะแยะนะวิธีการที่สำคัญอันหนึ่งนี่นะครับก็คือวิธีการทางการแพทย์ละโอเคถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนอาจจะต้อง
ใช่แหละ ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ให้ยาต้านฮอร์โมนบางชนิดที่จะช่วยชะลอการหลุดร่วงของรากผมนะ
ครับ
แล้วก็มียาที่ไปขยายหลอดเลือดช่วยกระตุ้นรากผมนะแต่ว่าในทางการแพทย์เนี่ยมีนวัตกรรมอยู่อันหนึ่งก็คือมีการฉายแสงนะแสงที่ชื่อว่าแสง
อืม เอาล่ะ
LED นะ
ครับ
ไอ้แสงตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะไปกระตุ้นรากผมเนี่ยให้มันเจริญเติบโตงอกงามมากขึ้นนะวันนี้นะครับมันมีนวัตกรรมอันนี้ปกติจะต้องทำที่คลินิกนะ
ครับ เออ
สามารถทำที่บ้านได้ซึ่งเราก็ไปเจอในเมืองนอกพอดี
ไปขอมา
เป็นเทคโนโลยีของอเมริกาเราไปดูคลิปวิดีโอของเทคโนโลยีอันนี้กันนะครับที่จะมาช่วยเรื่องราวของคนที่ผมบางหรือหนังศีรษะบางกันเชิญชมคลิปกันเลยครับ
ครับ ไปชมกันครับ
Everybody wants to look their best, and that starts with a full head of thick, lustrous hair. But many people experience hair loss.
เจาะ Windows หน่อยครับ
ให้ขึ้นเบอร์
แล้วเบอร์โทรด้วย
ตกลงอะไร
To restore hair quality with the iGrow Hair Rejuvenation System. To understand how it works, we first need to examine how hair grows.
หมวกที่จะไปกระตุ้นรากผมแบบนี้แหละ
ครับ
นะซึ่งอันนี้ ในหนังศีรษะของเรานี่นะครับจะมีต่อมขนนะ
อืม
แล้วก็จะมีเซลล์นะพออายุมากขึ้นเนี่ยเราพบว่าไอ้เซลล์ หนังศีรษะตรงส่วนที่เป็นต่อมขนเนี่ยมันฝ่อนะ
อ่า
แล้วมันก็ทำให้รากผมเนี่ยมันค่อยๆสร้างผมที่เล็กลงแล้วก็ลีบลงแล้วก็ไม่สร้างผมอีกเลย
อืมอืม
นะ ซึ่งอย่างนี้จะดูการเปลี่ยนแปลงอันนี้นะนี่คือลักษณะของรากขนที่เราคุ้นเคยกันอยู่ดีนี่แหละนะ
อ่า
แล้วข้างๆสีเหลืองๆเนี่ยก็จะมีต่อมไขมันมาเปิดอยู่นะเนี่ยนะต่อมขนเนี่ยก็จะสร้างขนงอกออกไปงอกออกไปนะ
อ่า อ่า
พอไปถึงระยะหนึ่งต่อมขนก็จะเริ่มเนี่ยพอสร้างผลไปสักระยะหนึ่งระยะหนึ่งมันเริ่มสร้างช้าลง
ครับ
แล้วก็เริ่มที่จะฝ่อแล้วก็เริ่มที่จะไม่สร้าง
อ่าฮะ
แล้วก็นั่นเป็นต้นเหตุที่ทำให้ ผมบางหลุดร่วงง่ายนะครับแล้วก็บางลง
ครับ
นะแล้วก็บางครั้งเนี่ยพอมันหลุดร่วงจนกระทั่งไม่มีรากผมเหลืออยู่เลยผิวบริเวณนั้นก็จะเลี่ยนล้านมันแผบเหมือนแบบเหมือนทะเลทรายแล้วอะนะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหมวกอันหนึ่งที่
ครับ เออ อืม
มีแสงอันนี้เนี่ยเป็นแสงในเลเซอร์ไดโอดนะเป็น
อืม
Light Emitting Diode แสงไดโอดสีแดงเนี่ยจะมีความเฉพาะเจาะจงกับบริเวณรากผม
อืม
ที่จะไปกระตุ้นเซลล์ตรงบริเวณหนังศีรษะตรงส่วนรากผมตรงนั้นเนี่ยนะครับนะ
ครับ
ให้มันฟื้นคืนกลับมีชีวิต
เออ
ซึ่งอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์อันหนึ่งนะ
เมื่อก่อนคือเป็นเครื่องใหญ่ๆ
เครื่องใหญ่ๆ
ต้องอยู่ในคลินิก
ต้องมาทำที่คลินิก
เออ
แล้วพวกนี้เนี่ยต้องใช้เวลาในการทำประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วต้องทำถี่คืออย่างน้อยประมาณอาทิตย์ละ 3-4 วัน
อืม
นะแต่ว่าเขาออกแบบมาเป็นหมวกแบบนี้
นี่ทำงานไปนะก็ใส่ได้
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเอาสวมศีรษะแล้วก็นั่งทำงานทำอะไรต่อมีอะไรไปนะซึ่งอันนี้เนี่ยมีการวิจัยนะครับโดยสถาบันของ
เออ
แพทย์ผิวหนัง
ครับ
ในอเมริกาแล้วว่ามันทำให้รากผมเนี่ยมันเจริญเติบโตและกระตุ้นการเจริญเติบโตได้เพิ่มขึ้นจริงๆนะซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ
อืม
ทำที่บ้านนั่งทำงานไปบางคน
เวลาดูหนังดูทีว
ดูทีวี
ี
มันใช้โปรแกรมเนี่ยประมาณสัก 20-25นาทีแล้วแต่เราจะเลือกนะครับซึ่งเมื่อเทียบกับในก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากไอ้เครื่องตัวนี้เนี่ยจะมีหวีนะแล้วก็หมวกเนี่ยเป็นเทคโนโลยีถัดมาไอ้เจ้าตัวหวีเนี่ยปัญหาคือเจ้าตัวจะต้องสางแล้วก็ทิ้งไว้5วินาทีแล้วก็ขยับ1เซนแล้วก็ทิ้งไว้5วินาทีแล้วก็ขยับ 1เซนเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยแสงมันไม่พอ
ครับ อืม ยากอ่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดทำแบบนี้เนี่ยแสงเนี่ยมันจะกระจายไปทั่วเลยเราไม่ต้องมานั่งเอามือจับคือหมวกมันใส่ของมันเรียบร้อยเลยแล้วมีหูฟังซาวบาร์หูฟังฟังอะไรเราเลือกเพลงได้ iPod iPad ไทย
ปล่อยมัน iPod iPad เอ อ
iTunes เสียบแหล่งของอะไรก็ได้ที่มีเพลงแล้วก็นั่งฟังไปฟังเพลินๆแป๊บเดียวหมดเวลา
เออโอเค
แสงตัวนี้เป็นแสงไดโอดไม่อันตรายนะไม่โดนแสงโดนลูกตาใครคือเล่นกับลูกลูกมามองจะมีปัญหาไหมไม่มีผล
ครับ ไม่เกี่ยว
ไม่มีผลมันจะมีผลเฉพาะกระตุ้นหนังศีรษะเท่านั้น
นี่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 
แล้วเขามีโปรแกรมให้เลือกด้วยนะว่าผมล้านแบบไหนล้านมากล้านน้อยเถอะมันก็จะได้สลับไฟเนี่ยให้ตรงตามจุดตำแหน่งที่เราต้องการนะ
เออ เออเออ
ผมล้านแบบผู้หญิงหัวร่วงผมร่วง
ผมบางแบบผู้หญิง
ผมบางแบบผู้หญิงบางมากบางน้อย
เอ อ
สามารถที่จะเลือกได้อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งอันนี้ไม่มีอยู่ในเซตนะ
นี่เห็นไหมเสียบคู่กับ iPod เออ
ไปต่างหากนะ
ครับ
นั่งดูทีวีดูละครไปก็ใส่ไปนะตอนเช้า
เก๋อะ
หรือนั่งทำงานใส่คอมพิวเตอร์เอ๊ะทำที่จะใส่ที่ทำงานก็น่าจะได้เนาะ
ได
ไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดว่ากลัวคนอื่นเดี๋ยวขโมยแย่งไปก็
้ ครับ
เล่นที่บ้านเอานะก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่ง
เออ ใครเห็นก็ต้องรู้สึกว่าอยากไงเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันช่วย support ได้
ผลลัพธ์ถามว่าผลลัพธ์เป็นยังไงวิธีการทำจะต้องทำเนี่ยประมาณวันเว้นวันเอาง่ายๆอาทิตย์หนึ่ง3วันนะนี่ให้ดูผลลัพธ์นะก่อนและหลังนะซึ่งอันนี้เป็นผลการวิจัยจากในสถาบันแพทย์ผิวหนังที่อเมริกานะครับว่าทำให้รากผมเนี่ยเจริญเติบโตและหนาดกขึ้นซึ่งจะเริ่มรู้สึกในเดือนที่1นะครับว่าผมหยุดร่วงเดือนที่2เดือนที่3รากผมตอนเล็กๆเริ่มเห็นนะเดือนที่5เดือนที่6ถึงจะเริ่มรู้สึกว่าผมแลดูหนาขึ้นคือต้อง6เดือนขึ้นไป
ครับ อืม อืม
แล้วก็ควรจะต้องทำอย่างน้อยประมาณสัก อาทิตย์ละ3วันอย่างที่บอกนะต่อโปรแกรมนะแล้วก็แต่ถ้าปัญหาก็คือว่าถ้าผมตรงบริเวณนั้นเนี่ยนะครับมันไม่มีรากผมแล้วมันจะมันแผลบแล้วเลี่ยนแล้วเนี่ยอย่าหวังนะครับไม่ได้ผลแล้ว
ครับ เออ
มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อยังมีรากผมอยู่ คือมีผมขึ้นล้อมแล้มล้อมแล้มเป็นลายๆยังมีคือแบบว่าตรงบริเวณ area นั้นยังมีผมอยู่เนี่ยแปลว่ารากผมเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะรอดได้นะแต่ว่าถ้าเกิดผมร่วงล้านไปแล้วเนี่ยยากนะครับนะต้องไปใช้เทคโนโลยีอื่นอย่างเช่นการปลูกผมซึ่งเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราจะเล่าเรื่องการย้ายผมปลูกถ่ายผมเนี่ยมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
อืม เออ เออ อืม จริงๆตัวนี้นะเราใช้ร่วมกับการทานยาด้วยก็ดีนะ
ก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่มีปัญหาของฮอร์โมนก็คือคุณจะต้องใช้ยา
อืม นี่
วันนี้เราจิกมา
ให้ดูของจริง
เอามาจากอเมริกาสดๆร้อนๆ
เขามีตัวเดียวด้วยตอนนี้
ตอนนี้มีตัวเดียวในประเทศไทย
คุณพี่หมอหยิบให้น้องหน่อย
เดี๋ยวเราจะลองประกอบให้ดูเขาก็จะมีปลั๊กอันนึงอันนี้
และรีโมทอยู่นี่จ้ะ
แล้วก็มีตัวรีโมทที่ควบคุมอันนี้
พี่หมอหยิบโชว์ซิว่ารีโมทหน้าตาจริงๆเนี่ยเป็นยังไง
นี่หน้าตาของรีโมทที่หน้าตาอย่างนี้
เอาปลั๊กนี้ให้เขา
แล้วก็เอาไปเสียบปลั๊กมา
ใช่เดี๋ยวเขาลองเสียบเลยให้ดูเลย
อันนี้ก็จะต่อกับอันนี้
นี่
อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ที่เสียบไฟเข้านะครับ
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว
นี่
control นะ อันนี้ไฟก็จะเสียบเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาอันนี้มาใส่ตรงนี้
ให้ดูแสงว่าแสงของจริงเป็นแบบไหน
เสร็จแล้วปุ๊บ ไหนเธอลองใส่ดูสิ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งใส่หัวพี่ดีกว่าเพราะว่าจะได้รู้
เฮ้ยฉัน
ไม่เอาฉันยังไม่เอาเดี๋ยวฉันรอกลับไปใส่คืนนี้
ผมฉันเยอะ ก็เธอบอกเธอหัวบางเธอใส่สิ
ยังไม่ใส่
อ้าว
อย่ามาเยอะ
ยังไม่ใส่แล้วเธอจะไอ้นี่ได้ไง
รู้ให้เห็นแสง
เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องเปิดกดปุ๊บนี่มาแล้วมันมาแล้วนะครับ
ประมาณอย่างเงี้ยแหละ เอ
แล้วเสร็จแล้วของเธอประมาณไหน
อ
อันนี้
ใช่นั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นนิดหน่อย
เถิกนิดหน่อยอันนี้ก็คือล้านตรงกลางหัว
อันเอาไม่ละอันแรกอันแรก
อันนี้ล้านทั้งหัวเดี๋ยวฉันเลือกล้านแบบนี้ล้านทั้งหัวให้เธอ
เยอะและเยอะและ
<laughs> นะ แล้วก็มีของผู้หญิงนี่ก็คือแบบ
กดเพย์
ของผู้หญิงนี่ก็จะเป็นแบบว่า
ให้เลือก
บางนิดหน่อย
บางเล็กน้อย
อันนี้บางเยอะ
บาง
นะ
ยุ่มหยิม
อันนี้อย่างโปรแกรมนี้เนี่ย25 ใช้เวลา 25 นาทีมันจะบอกเสร็จสรรพเรียบร้อยเลย
อ๋อใช้สองอันรวมกันได้
25 นาทีนะครับนะ
ครับ
แล้วก็กด play ปุ๊บเริ่มแล้ว
กดเพย์ กดเพย์แล้วมาดูที่อันนี้เลย
นี่
มายัง
เดี๋ยวก่อนมันยังไม่เลื่อนเล่น มันยังพอสอยู่
อ๋อ เดี๋ยวดูซิผู้ชมทางบ้านครับคือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมนะก็ยังเป็นตัว option หนึ่งที่คุณสามารถที่จะฟื้นฟูนะครับบุคลิกภาพของคุณให้แลดูดีขึ้นเพราะว่าเรื่องราวของปัญหาของเส้นผมเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่นะครับกับใครหลายๆคนที่ต้องการปรับเปลี่ยนให้ตัวเรามีบุคลิกภาพที่ perfect
ต้องเปิดนี่ก่อน
มากขึ้น
มันบอกว่าให้เธอใส่หัวก่อนนะมันไม่ยอมเปิดให้
ไม่ได้ แหมจริงๆมันอย่างนี้มันก็ได้เลย
<laughs>
อาจจะ ไม่มีไฟป่ะ
นี่ไม่นะ ปกติมันก็นั่นนะ เธอทำเครื่องเจ๊งหรือเปล่าเนี่ย
โน
ฮะ
โน
ปกติมันต้องมีไฟนะเนี่ย มันไม่มีแล้วอะ
ไหนดูซิ
เนี่ย มันไม่ขึ้นอะไรเลยอะ
อายเขาอุตส่าห์หยิบให้ดูเอ้ยเธอจะกดเล่นบ่อยเธอกดซิ
กดแล้ว
เฉยๆพอ นี่เธอไปกด
มันไม่ทำงาน นะอันนี้ก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เรานำมาเสนอให้กับท่านผู้ชม ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรียกว่าอันแรกในเมืองไทยเลยนะ
ครับ
แล้วก็ ถามว่าจะมีไหมก็มีคนเขาก็ไปซื้อมาแล้วก็มาคนไข้ก็ถามหาอยู่อะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับมาฝากท่านผู้ชม แล้วก็ครั้งหน้าเราจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับว่าใครที่หัวล้านเลี่ยนเตียงโลกแล้วบางคนนั่งดูอยู่ใช้ไม่ได้เหรอนะครับก็ใช้ในส่วนอื่นที่มันยังแบบยังบางๆไม่ให้มันหลุดร่วงเนี่ยได้แต่ตรงส่วนที่มันโล่งไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาปักนะครับตรงจุดที่เราต้องการจะให้ผมขึ้นเนี่ยให้มีผมขึ้นแบบธรรมชาติแบบจริงๆจังๆได้เลยนะได้ไหมเนี่ย
ครับ นี่รอปิดแล้ว restart เปิดใหม่แต่ก็คืออย่างง่ายๆนะครับก็คือถ้ากลับบ้านไปปุ๊บเวลาที่เราดูละครกลางคืนหรืออะไรเงี้ยเราก็ครอบลงไปนะครับแล้วก็กดสวิตช์นะครับแล้วก็ปล่อยมันทำงานในลักษณะของที่เป็นคลิปวิดีโอดังกล่าวตะกี้แหละนะครับก็จะช่วยท่านผู้ชมทางบ้านได้นะครับในเรื่องราวของเสริมบุคลิกภาพนะครับวันละเขาบอกว่าวันเว้นวันถูกต้องป่ะ
ยังไม่ได้อยู่ดิ ใช่
นะครับก็จะได้เรื่องราวดีๆตรงนี้เอาไว้นะครับเวลาสิ่งไหนที่เราเจออะไรใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอในช่วงเบรก2ดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเราพักสักครู่
ช่วงนี้เราไปเบรกก่อนนะครับเพราะช่วงหน้าเรื่องราว Smart Makeover คุณจะได้ดูปัญหาเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจกับความหย่อนคล้อยบนใบหน้า
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
นะครับอ้าว แสงมาแล้ว
นี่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 
อ๋อมันต้องแบบว่าระบบสัมผัสต้องแบบว่ามีใครใส่หัวจริงๆ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดนั้นมันไม่ได้
ใช่ก็เหมือนในที่เขาเห็นเมื่อกี้แหละ
ต้องใส่หัว ใช่นี่เพราะว่ามันต้องใส่หัวต้องเป็นระบบ
พักเบรกสักครู่เดี๋ยวเรากลับมารับชมเรื่องราวในช่วงหน้า
ครับ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับแล้วใครที่สนใจอยากให้เราดีไซน์รูปหน้า Make over แล้วก็นะครับส่งรูปหน้าตรงและด้านข้างมาเข้าที่โปรแกรม LINE เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะเปิดเบอร์ทั้งหมดแล้วคุณรีบถ่ายเก็บไว้เพราะมันเป็นเรื่องราวสาระสำคัญมากที่คุณพลาดไม่ได้จริงๆครับเดี๋ยวกลับมาพบกันกับ Anti Aging by หมอมาศครับ